สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ว้า เสียงนกแก้วพี่น้อง นกแก้ว <laughs> แม่นเขาเอิ้นนกแก้วบ่ค่ะ ตัวสีแดงๆ เขียวๆ ก็บ่รู้จักชื่อ บุ๋มเอิ้นแต่นกแก้วเนาะค่ะเนาะ หลายคักโพดนกอะค่ะ อยู่หลังบ้าน ยิ่งอากาศครึ้มๆ เลยค่ะ ครึ้มๆ หนาวๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพาเลาะสวนตามเคยล่ะค่ะ บ่มีหยังดอก ย่างวนไปวนมาอยู่ค่ะ อยู่แต่ในสวนพริกนี่ อย่าเพิ่งเปิดเพิ่งหน่ายเพิ่งเบื่อบุ๋มเด้อพี่น้อง <laughs> บุ๋มก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ มีแต่บักพริกมาให้เบิ่งให้ชมนี่ล่ะ อีกหน่อยบุ๋มก็รื้อออกละค่ะ เดี๋ยวบุ๋มเก็บชุดนี้เบิด บุ๋มก็จะรื้อออกหมดเลยค่ะนี่ อากาศก็หนาวเย็น เริ่มหนาว เริ่มเย็น เริ่มครึ้มมาแล้ว บุ๋มก็มาย่างเลาะสวนค่ะ เริ่มสิเป็นโล่งๆ ตาแน่แล้วค่ะ เริ่มเก็บออก ทยอยเก็บออก บักพริกก็เริ่มสุก สุกไปนำ เก็บไปพร้อม บ่ได้เก็บทีเดียวเนาะค่ะ เพราะว่ามันสุกบ่พร้อมกันเนาะ ภาพเก่ามุมเดิม ถ่ายแต่อันเก่านี่ล่ะค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวบุ๋มพาย่างวนไปทางพุ้นก่อนค่ะ มามื้อละนิดละหน่อยก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ นี่ฮอยบุ๋มรื้อบุ๋มถอนออกค่ะ บุ๋มบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งดอก บุ๋มรื้อออกเบิดนี่มันรกหลาย จั่งบ่เป็นที่หลบซ่อนของหนู หนูก็บ่มา 3-4 มื้อแล้วเด้ค่ะ มันหนาวเท่าใดบุ นี่แปลงนี่บุ๋มสิมาปลูกอัน กระบะนี่บุ๋มสิเอามาปลูกผักชีลาวค่ะนี่ ปลูกเป็นพืชหมุนเวียนกันไป พืชหมุนเวียนตามฤดูเนาะค่ะเนาะ พักดินไว้ก่อน พักไว้จักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย พักดินไว้จักอาทิตย์หนึ่ง บุ๋มถอนต้นบักพริกถิ่มเลยเด้ค่ะ เพราะว่าต้นของเขาเฒ่าแล้ว บุ๋มก็เก็บออก เมล็ด เม็ดบ่สุก บุ๋มก็เก็บออกเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเบิด มันหมดหน้าร้อนแล้วล่ะค่ะ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว บุ๋มก็เลยต้องถอนออก รื้อออกเบิดเลยค่ะ เนี่ยก็สิทยอยเก็บ สิทยอยเก็บพวกนี้ออกหมดก่อน เนี่ยเห็นบ่ ต้นของเขาเริ่มเฒ่าแล้ว เริ่มเฒ่า แต่ถ้าเป็นบ้านเฮาเพิ่นก็สิเอาไว้ให้มันเกิดแตกขึ้นมาใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้มันบ่แตกมาใหม่ดอกค่ะ อาจจะแตกมาอยู่แต่มันสิบ่ทันหนาวน่ะนะ นั่นนะ <laughs> สะออนเสียงนกเด้เนาะ บุ๋มย่างพาวนมาเบิ่งอันตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้ว่าซั่น ตะไคร้ ตะไคร้ <laughs> ที่ปลูกใส่กระถาง เอามาตากแดด มื้อนี้อากาศครึ้มๆ ค่ะ บุ๋มว่าอาจจะติดรากแล้วล่ะนี่ นี่ แตกมาใหม่ แตกใบมาแล้วค่ะ แตกใบออกมาแล้ว ตะไคร้ในกระถาง เบิ่งแหน่ มื้อนั้นบุ๋มทำความสะอาด บุ๋มเฮ็ดยอด อันนี้เขาหัก เดี๋ยวบุ๋มสิได้มาตัด ตัดแล้วเขาก็แตกออกมาใหม่คือเก่า มาตัดให้ มื้อนี้อากาศคือดีแท้ อาจจะบ่ได้มาโดนค่ะ แต่ว่าพามาเลาะเบิ่งยามมื้อเช้า สิพาพ่อใหญ่ไปหาหมอค่ะมื้อนี้ โอ้ย เวียกหลายพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดหยังแหน่ แบ่งเวลาจัดสรรปันส่วน แบ่งเวลาสิบ่ถูกแล้ว เวียกหลายคัก แปนเลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนี่ บุ๋มเด็ดใบเด็ดหยังออกแปน แปนเอิดเติด เนี่ย บุ๋มก็สิพักดินไว้ก่อน อันนี้ก็ยังคาไว้จอรออยู่ค่ะนี่ นี่ล่ะดิน เป็นดินเก่า ปลูกนั่นปลูกนี่ ปลูกนี่ปลูกนั่นมา แต่เฮาเวลาสิปลูก เฮาค่อยมาผสมเอาใหม่เนาะค่ะ นี่ล่ะ ก็บ่ได้ผสมหยังหลายดอก ผสมสำหรับปลูกพืชผักเฮานี่แหละค่ะ แล้วค่อยเอามาบำรุงเอาทีหลัง เนี่ย ผมลองอันกล้าผักชีลาวใส่ในกระถางเลยค่ะ กล้าโดนแล้วล่ะ พุ้นเอาไปไว้ทางพุ้น เพิ่งแต่ยกออกมาใส่แดด สงสัยเขาอยากอันนี้แล้วล่ะค่ะ บุ๋มถึงเวลาสิกล้าผักชีลาวแล้ว เดี๋ยวสิได้อันนี้ เบิ่ง เบียดกัน พ่อใหญ่ลาวมักกินต้นบักหุ่ง เนี่ย อันนี้บุ๋มก็สิปลูกอีหยังบุ๋มก็บ่รู้เด้อค่ะ แต่บุ๋มสิรื้อออกก่อน บุ๋มรู้สึกว่ามันมีพวกซอนไชขึ้นมาเนาะค่ะ มีรากพืชรากหยัง รื้อออกก่อนค่ะ รื้อออกแล้วมาปรุงดินใหม่ เดี๋ยวสิลองก้นด้วยอันผ้ายาง ผ้ายางสีดำก่อนค่ะ เพราะว่ารากพืชมันซอนขึ้นมา ขนาดเป็นอิฐเด้นี่ เป็นปูน เป็นพื้นปูนค่ะ เนี่ยมันซอนขึ้นมาตามซอกแบบนี้ เดี๋ยวบุ๋มจะได้ลองก่อน จักแม่นรากอีหยัง ดินเก่า บักพริกของเฮา มันหนาวบ่หือ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ล่ะค่ะ บุ๋มไปหาอาบน้ำแต่งโตก่อน พาคนป่วยไปหาหมอ นัดหมอไว้ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ พากันดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ